สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้นะครับเราก็จะมา สอนวิธีการ โหลด เพลงนะครับ เพื่อที่จะมาใช้ในการ ตัดต่อวีดีโอใน Kinemaster นะครับ ด้วยโทรศัพท์นะครับด้วยโทรศัพท์มือถือแบบไม่ติดลิขสิทธิ์เลยนะครับ 100% เลยนะครับ ทุกคนมีปัญหานะครับหลายๆคนนะครับมีปัญหาก็คือเวลาที่เรา จะเอาเพลงมาประกอบเนี่ยก็จะ เกิด ปัญหาการติดลิขสิทธิ์กันนะครับมาดูวิธีการทำนะครับเริ่มต้นเราก็จะเข้าไปที่ Chrome ก่อนนะครับ เราก็ไปใส่นะครับที่ช่อง URL นะครับเป็น www.youtube.com นะครับ เข้าไปถึงนะครับเราก็จะเจอหน้า YouTube นะครับ เป็นในรูปแบบของโทรศัพท์นะครับหลังจากนั้นเราก็จะกดสามเหลี่ยมนะครับ แล้วก็กดเลือกไซส์ เดสก์ท็อปนะครับ ต่อมานะครับขวามือด้านบนนะครับเราก็จะเจอกับโลโก้ช่องของเรานะครับเราก็เข้าไปนะครับ กด YouTube Studio เลยครับ เข้าไปถึงนะครับด้านในนะครับ ซ้ายมือล่างสุดนะครับก็จะมีปุ่มเป็นเครื่องหมาย เสียงดนตรีนะครับ เราก็เข้าไปดูเลยครับนี่คือครับ ที่สำหรับแหล่งพวกเสียงต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเพลงที่ฮิตๆกันนะครับ หรือแม้กระทั่งเอฟเฟกต์เสียงต่างๆเราก็มาเอาได้ฟรีๆเลยนะครับ สามารถที่จะเลือกหมวดหมู่ต่างๆได้นะครับไม่ว่าจะเป็น เสียงสัตว์ การ์ตูนหรืออะไรก็ตามเสียงมนุษย์นะครับ เดี๋ยวลองเข้าไปดูนะครับว่ามีเสียงอะไรบ้างเสียงมนุษย์นะครับเรากดเข้าไปดูก่อน ปึ๊บ เขามีเสียงต่างๆหลายๆอย่างให้เราเลือกนะครับลองกดดูนะครับ ครับ เพลงฟรีนะครับตรงนี้เราสามารถนำไปใช้ได้เลยนะครับเราก็เลือกตามสบายนะครับเราสามารถทดลองฟังก็คือกดปุ่มนี้นะครับ เสียงเพลงอาจจะขาดขาดหายหายนะครับเพราะอาจจะเกิดจาก อินเทอร์เน็ตหรือไม่ก็เกิดจากโทรศัพท์ นะครับที่อัดหน้าจอมันอาจจะ แรมของโทรศัพท์ทำงานไม่ทันนะครับต่อไปเราสามารถกดค้นหาได้ครับตรงช่องฟรีนะครับ เลือกประเภทไหนก็ได้นะครับ แล้วก็ลองเข้าไปฟังดูนะครับ เราชอบเพลงไหนเราก็ ฟัง ตามที่ชอบเลยนะครับ ขออภัยด้วยนะครับเสียงมันจะติดขัดหน่อยนะครับ เราชอบแล้วนะครับ เราก็เข้าไปที่ขวาสุดนะครับ เขียนว่าดาวน์โหลดแล้วก็กดเลยครับ นี่ครับ ล่างสุดกำลังโชว์ดาวน์โหลดอยู่ครับ เมื่อเต็มแล้วมันก็จะบอกนะครับ นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูนะครับ ในโทรศัพท์ของเรานะครับ นี่ครับเสียงมาแล้วครับ ชัดเจนเลยนะครับ นะครับ เดี๋ยวเราก็จะนำไปใส่ใน แอป Kinemaster ที่เราตัดต่อวิดีโอนะครับ เราก็เริ่มเปิดแอป Kinemaster เลยครับ เข้าไปที่โครงการนะครับ แล้วก็เดี๋ยวก็จะ สร้าง วิดีโอขึ้นมาสักอันหนึ่งนะครับ ขอเป็นภาพแล้วกันง่ายๆนะครับ มะม่วงแล้วกันครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะดึงภาพนะครับ ให้มัน ยาวก่อนนะครับ ให้มันยาวก่อน เสียงเพลงมันจะได้ ใส่มาแล้วก็ พอดีหรือไม่ก็ ดูมีช่วงนิดนึงนะครับ ก็ดึงให้มันยาวก่อนครับ โอเคครับ เข้าไปที่ Audio นะครับ แล้วเราก็เข้าไป หานะครับ อัลบั้มครับ โฟลเดอร์ครับ ขอโทษครับ โฟลเดอร์ ครับ แล้วก็ไปดาวน์โหลด ครับ ตรงที่ดาวน์โหลดครับ แล้วก็มาหาเลยครับ เพลงที่เรา โหลดไว้ก็อยู่ในนี้นะครับ นี่นะครับ Ice สามารถกดเล่นดูได้ครับ ถ้าโอเคแล้วก็กดเครื่องหมายบวกเลยนะครับ เพลงก็จะลงมาเลยครับ เป็นแถบสีเขียวนะครับ ลองเล่นดูครับ เราสามารถกด แล้วก็เลือกตั้งนะครับ เปิดเสียงให้สูงหรือว่าต่ำก็ได้นะครับ ถ้าเกิดเราทำเป็นเสียงประกอบ เราก็ต้องเปิดให้มันต่ำๆนะครับ โอเคแล้วนะครับ ก็ ลองเล่นดูนะครับ สังเกตนะครับ เพลงมันสั้นแต่วิดีโอของเรานี่มันยาวนะครับ เราสามารถทำให้มัน ยาวเท่ากับ วิดีโอนะครับ แล้วก็ กดนะครับที่แถบสีเขียวเลยครับ ปิดเสียงครับ เห็นไหมครับ มันไม่มีเสียงตอนที่ว่าไม่มีแถบสีเขียวเนี่ย เราก็กดไปที่แถบสีเขียวนะครับ แล้วก็ไปที่ ลูปนะครับ ให้มันเล่นเวียนได้นะครับ แล้วก็ ไปที่ ยืดไปที่สิ้นสุดโครงการนะครับ เห็นไหมครับ แถบสีเขียวก็มาเต็มเลย ไม่ว่าเราจะขยายวิดีโอขนาดไหนมันก็ตามมาทันทีเลยครับ นี่ครับง่ายๆเลยนะครับสำหรับการลงเพลงนะครับใน Kinemaster นะครับหวังว่าทุกคนที่ฟังนะครับก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับ ถ้าเกิดใครสงสัยหรือไม่ก็ ติชมอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้ด้านล่างนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ